พี่ครับพี่ครับพี่มีอะไรรับฟันดีไหมครับ
เออเฮ้ยจะทำแบบนี้แล้วก็ข้าขอแนะนำ เค จี Group Shop ร้านรับฟาร์ม rate ดีราคาถูก และก็มีบริการขาย Robux แต่ตอนนี้ยังไม่มานะ โอเคก็แบบมีทั้งขาย ไอ ดี เกม และระบบต่างๆนะ ก็มีทั้งรับฟาร์ม Blox Fruits ซิตี้โลกูน Project X และอื่นๆอีกมากมายนะ ก็สนใจเข้าไปลิงก์ใต้เฟซได้ เอ้ยลิงก์ใต้ล่างอ่ะนะ เป็นแฟนเพจกับ Discord นะ สนใจติดต่อมาเลยนะครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KingKOHKAKSUS นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ combo skill ต่างๆ ใน combo เดียวจบนะครับผมก็เป็น trick เล็กๆนะสำหรับการแบบพวกล่าค่าหัวแบบทำยังไงแบบ คือแบบหลายคนอ่ะอันนี้เว้ยคือทุกคนฟังผมนะ หลายคนอ่ะเขาไม่ชอบแบบกระโดดสูงแล้วก็ skill สามดาบลงมาใช่ไหมแบบพวกแบบ combo เดียวจบอย่างเงี้ยล่าค่าหัวง่ายๆอย่างผมแบบ สิบ เอ็ม กว่าแล้วก็ใช้ combo เนี้ยตั้งแต่หกตั้งแต่ สี่ เอ็ม ยันตอนเนี้ยคือ combo เนี่ยผมเป็นคนคิดนะ คิดเองไม่ได้ก๊อปฝรั่งไม่ได้ก๊อปใครเลยนะครับผมโอเคแป๊บนึงผมขอทิ้งผลสายแบบไม่น่ารำคาญโอเคทิ้งไปก่อนนะซึ่งวันนี้ผมก็ไปยึดรหัสเด็กน้อยในดิสมานะครับเอ้ยใน clan มานะครับ ก็เป็นรหัสของไอ้ไวท์นะครับ แล้วก็มีโอเคช่างมันเถอะโอเค ก็เป็นรหัสอันนี้เป็นรหัสตัวแบบหนูทดลองนะครับ ในการลอง combo นะครับ ผมจะมาสอนประมาณสักสามอย่างนะ คือมัน combo ดีๆกันแค่สอน combo แค่ดาบอันนี้สอนแค่ดาบเฉยๆนะ ถ้าได้ trick เพิ่มเติมผมจะสอนเพิ่มให้ แต่ตอนนี้สอนแค่สี่อย่างก่อนนะครับผมก็ ก็แบบ อันนี้ผมใช้สองหน้าจอนะ เปิดสองหน้าจอ ก็ ตามสภาพนะเปิดสองหน้าจอนะ อีกอันนี้ผมเล่นอยู่นะ ก็ไอ้ที่มันเดินเดินอันนี้ผมเล่นอยู่ โอเค ก็วิธีการ combo มันง่ายๆนะครับผม อย่างแรกนะ วิธี combo เดียวจบก็คือใช้พวกดาบอะไรเงี้ย อัพ stat ผมขอแนะนำเป็น melee defense sword พันสองร้อยห้าสิบตันทุกอย่างนะครับผม ถ้าจะเล่นแบบผม โอเค ก็แนะนำว่าแบบใช้แล้วจะใช้ดาบอะไรก็ได้นะ ผมขอเริ่มต้นที่ใช้ saber นะครับ ในการใช้ saber combo เสียงเกมมันอาจจะดูดังๆนะแต่ขออภัยด้วย อันนี้เป็น combo แรกนะครับ ใช้ saber ในการ combo อืมตาม saber นี้ผมแนะนำให้เป็นหกร้อย mastery นะ ถ้าไม่หกร้อย mastery มันจะไม่แรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผลทรายผมจะเก็บเป็น trick ขั้นสุดท้ายนะ โอเค แนะนำว่า saber ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย mastery นะครับ ถ้าจะให้มันแรงนะ แต่แนะนำว่าเป็นหกร้อย mastery มันจะ โอ พี มากกว่านี้นะครับ โอเค อย่างแรกเราก็เอาอันนี้ออกไปก่อนนะ วิธีแรกนะครับ คือหลายๆคนอ่ะ เขาเรียกว่า combo ปล่อยน้ำแข็งมาเป็นนะ ผมจะมาสอน combo นะครับ ก็อย่างแรก สมมติศัตรูอยู่ไกลมาอย่างนี้นะ ผมใช้ Last Resort ในการ combo นะครับ ก็สีแดงอย่างนี้นะ ก็แบบอยู่ไกลก็แบบกดตัว R กด R กด V ป้าบอย่างนี้นะครับ หลังจากใช้ได้แล้วก็เลือกไปกดตัว C แล้วก็ปล่อยน้ำแข็งอย่างนี้นะครับ ฝึกทำช้าๆก่อนก็ได้ครับ ถ้าทำเร็วแล้วมันจะชินนะครับผม โอเค เรามารอ skill cooldown กับ Last Resort cooldown นะครับ ผมจะทำใส่คนและวัดวัด What the fuck โอเค เรา Last Resort เรา cooldown โอเคคือเราเสร็จแล้วนะ อันนี้เมื่อกี้คือเราต้องใช้ skill V แล้วก็ skill C แช่นะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่า ว่า combo เซเบอร์มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อย่างแรกสมมติศัตรูอยู่ไกลๆแล้วมันยืนบนพื้นนะครับ แนะนำว่าให้เล่นบนพื้นนะครับ เป็นทางที่ดีที่สุด ถ้าเราเล่นบนฟ้ามันจะเล่นยากนะ โอเค ลองดู ปุ๊บตาบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัว C ปุ๊บ กด Last Resort เอาเชี่ยกดไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมไปตีโรงงานมาก็ทำไม่ได้นะ เป็นผลน้ำแข็งนะครับ ตามต้นไม้ตรงนั้นนะครับผม โอเค ก็ เมื่อกี้ผมสอนวิธีการ combo ผลน้ำแข็งแล้วใช่ไหมเผื่อใครไม่รู้นะ ก็ combo ง่ายๆนะครับ ก็ให้จัดเซตนะครับ ที่สำคัญคือจัดเซตตามผม เอ้ย จัดเซตตามผมนะครับ ก็เมื่อกี้พูดติดๆขัดๆขออภัยด้วย ผมเป็นคนพวกพูดเร็วลิ้นพันนะครับ โอเค จัดเซตตามผมจะเล่นง่ายนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ แบบ skill กดอะไรง่ายนะครับ ใช้แค่ สี่ช่องเองเฮ้ยห้าช่อง ก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ใช้นิ้วชี้กดให้คล่องเลขหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ใช้ให้คล่อง โอเค ก็แบบ สมมติ ผมสมมตินะ สมมติเราอยู่ตรงนี้แล้วศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็วิธี combo นะครับ ผมแนะนำว่า เซตที่น่าจะ combo ดีสุดอาจจะเป็นเซเบอร์ก็ได้นะ เอาไว้แบบล่าค่าหัวดีสุดนะครับ ก็แบบ combo เดียวจบนะยกเว้นเจอศัตรูใช้บาร์กี้กับพวกช็อปอันนี้เราจะสู้ยากนะครับ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ใช้บาร์กี้กับไอผลไอเผ่า Fisherman อ่ะเออ อันนี้เราจะสู้ยากนะครับ คือ อีกฝ่ายมันก็จะกระโดดยักษ์มาทำอะไรก็ไม่รู้กด Water Body โอ้โหค่ายากมากครับผมแนะนำว่า bounty ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านหรือ สี่ ล้านนี่แหละ เราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แนะนำว่าเข้าประมาณนั้น โอเค เราเริ่มกันดีกว่า แนะนำว่าให้กดตัว K ด้วยนะครับ เป็นการมองว่าศัตรูไปไหน แบบเราสมเราสมมติเราฆ่ามันไม่ได้ภายใน combo เดียว แล้วก็ยังตามมันไปฆ่ามันได้นะครับ มันก็ต้องโลกหนีเรามั่งแหละ โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ กด R แล้วก็กด V ป้าบอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัว C แล้วก็เป็นใช้ Last Resort แล้วก็ skill ป้าบป้าบ แล้วก็ชนปัง เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเซเบอร์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็แล้วคนที่ดูไม่ทันเนี่ยผมสอนไว้อีกทีนะ มันต้องมันต้องทำนานมากนะครับ ฝึกฝนเอานะครับผมโอเค อันนี้เป็นเซเบอร์นะครับ แนะนำว่าดาบที่ทำให้ศัตรูไม่กระเด็นคือดาบที่ดีที่สุด ในการ combo กับ Superhuman ดาบที่ไหนที่ไม่กระเด็นอ่ะ จะเป็นดาบที่ใช้ในการ combo กับ Superhuman ดีที่สุด นะครับผม ถ้าเราใช้ combo ดาบแล้วศัตรูไม่ตายเราก็ยังมี Superhuman ในการทำให้ศัตรูตายได้อยู่นะครับผมโอเค เรามา ทำอีกรอบกันนะครับผมโอเค รอ Superhuman เราไอ้เชี่ยไอ้พวกเวรนี่ก็ตีกันไม่เลิกไม่ลาเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดการพวกเวรพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปจัดการมันนะครับโอเค อันนี้ผมก็สิบล้านนะเป็นที่เล็กสำหรับที่ผมเลล่ามานะครับอ่ะเอาใหม่นะ กด R ปุ๊บกด V ป้าบอย่างนี้นะครับอ้าวเวนทำไมไม่โดนวะอ๋อมันในนี่อยู่เอาใหม่ โอเคโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับโอเคเอาใหม่เราต้องเราทุกคนครับต้องจำไว้หนังหนึ่งนะเอานิ้วชี้วางตรง R แล้วก็เอามือโป้งวางตรง V กด R แล้ว V ป้าบอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนไปตรงใช้ V แล้วก็กด Last Resort แล้วก็ฟันหนึ่งทีแล้วก็ป้าบป้าบแล้วก็ชนปัง มันเราแต่ก่อนอะผมจะใช้ฟันนะ แต่ตอนนี้ผมได้สมมุติได้แบบ combo กับ Last Resort ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาในการฟันเลยนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น combo ที่ดีที่สุดในการทำให้ศัตรูตายใน combo เดียวจอดนะครับ Saber มันจะแรงก็ต่อเมื่อแบบศัตรูเคนแตกนะครับ คือศัตรูเคนไม่เคนแตกอะ Saber มันจะแรงมากเลยครับ อันนี้แบบบางคนเขาก็ไม่ชอบนะเล่นสายแบบผมนะ คือมันจะเสียเปรียบเรื่องบนฟ้าบนนู่นบนนี่ มันเสียเปรียบทุกอย่างเลยครับ แต่มันถ้าจับโดนก็เท่ากับจบยกเว้นอีกฝ่ายใช้ Water Body หรือใช้สอบอะอาจจะไม่จบ ทางที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเรารู้ว่าศัตรูอะใช้ผลอะไรใช้เผ่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เราแบบคิดว่าเราจะฆ่ายังไงนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ กด R แล้วก็กด V ไอเวนกดผิดอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ใหม่โอเคหลังจากที่เมื่อกี้ผมใช้ skill C ว่าวนะครับ ผมไปเคนแบบ มันอาจจะมองยากสำหรับคนบางคนนะ แต่ผมแนะนำว่าเล่น พี วี พี ต้องเปิดเคนตลอดเวลานะครับ โอเค
สมาคม
ใครแม่งคุยเชี่ยเนี่ย แป๊บกูอัดคลิปอยู่เวนโอเค เพื่อใครมันยากอะไรอย่างงี้นะ ก็แนะนำว่าให้กดตัว R แล้วกดตัว V นะทำช้าๆนะครับ อันนี้ผมจะสอนช้าๆปาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัว C ปาบ แล้วก็กด Last Resort ปาบปาบ แล้วก็อ้าวรอบนี้ตายเลยคืออะไรวะ <laughs> เอาง่ายๆนะ combo ผมถ้าไม่ชอบ Last Resort แนะนำว่าอย่าเล่นหรือจะทำก็ได้ แต่ถ้าจะทำอย่างนั้นคือต้องตอดนะ โอเค Saber เราจบไปแล้ว อันที่สองเลยต่ออันที่สองนะครับ โอเค เรามาต่อ combo ที่สองกันนะครับ เป็นสามดาบ triple คาตานะ แนะนำว่าเราก็แค่ไป skill ครบก็น่าจะเหลือเหลือแร่แล้วแหละ อืม ก็นะ ถ้า skill ครบก็น่าจะเหลือแล้วแหละครับ ส่วนเรื่องของแต่งอ่ะ ผมแนะนำเป็นสวอนกัสเซตนะ น่าจะแรงแล้วล่ะ เออ ก็วิธีอ่าก็ไปฆ่าโดฟามิโก้นะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะ แต่อันนี้จะเป็นการแบบ มันลองจาก Saber อ่ะ คือมันต้องฟันนะครับ ถ้าไม่ฟันมัน combo เดียวจบไม่ได้นะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า ขั้นแรกนะ เหมือนเดิม กด R แล้วกด V หนึ่งมัน area อยู่ปะวะ เดี๋ยวมัน area อันนี้พลาดอีก กด R แล้วกด V ปาบอย่างนี้นะครับผม แล้วกดแช่ปุ๊บ แล้วก็ฟันหนึ่งสองสาม แล้วก็ปาพายุ แล้วก็ฟันหนึ่งขึ้นฟ้าอย่างนี้นะครับผม แต่อันนี้ตายเร็วไปเพราะ bounty มันน้อยนะครับ ค่าหัวก็เลยน้อยนะ ค่าหัวน้อย buff น้อย โอเค คือเราต้องฟันศัตรูประมาณสามทีนะครับ ถ้าเราแช่ปุ๊บเราสามารถฟันศัตรูได้ประมาณสามทีนะครับ แล้วก็ combo พายุแล้วก็ skill Z ขึ้นฟ้าอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผม เพราะถ้าเราพายุเสร็จแล้วอ่ะ มันจะศัตรูจะลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ skill Z ตามได้นะครับผม โอเค หรือถ้าใครไม่ชอบ skill แบบ เออ skill Z ขึ้นฟ้านะครับ แบบ skill Z อ่ะ เออ น้องๆก็แบบ คือแบบพี่พี่แบบไอ้เหี้ย skill Z มันเบาๆอ่ะพี่อยากมีแบบอันอื่นไหมแบบใกล้ตายแล้วแบบจบได้เลยอ่ะเอองั้นพี่ขอแนะนำนี่ Superhuman ครับ skill C อันนี้ต้องไปฝึกมานะ ถ้าทำได้คือมึงเฟี้ยวฆ่าได้แน่ๆพี่รับประกัน โอเค กด R แล้วกด V เหมือนเดิม พายุฟันหนึ่งสองแล้วก็อันนี้บัฟแล้วก็พุ่งเอาเชี่ยไม่ได้พุ่งเลยไอเวนมันตายง่ายเกินไปนะครับ เออมันแบบมันตายง่ายนะบัฟพี่มันแรงแล้วอะแต่ก่อนมันมันมันสามารถแบบฟันสามที แล้วก็พายุขึ้นฟ้า พายุขึ้นฟ้าแล้วก็ skill C ชนป้าบอย่างนี้ได้นะครับก็แต่ก่อนมันทำอย่างนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอมมาก็ได้ โอมมันจะตายเอาดีประเด็นพี่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันตายมันร้องเออ เพราะผมเชื่อว่าผมฆ่ามันตายได้ งั้นแบบงั้นผมเอาเป็นแบบ เราไม่ตีก็ได้เออถ้าตีสามทีมันจะแรงเกินไปเมื่อกี้ตีเข้าดอกละพันกว่าแล้ว โอเคอันนี้เอาใหม่นะ ทุกคนดูกด skill V ป้าบอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ skill แล้วก็พายุขึ้นฟ้า แล้วก็เลาะป้าบอย่างนี้นะครับ คือผมเป็นอะไรไม่รู้นะคือเล่นสามดาบ combo มันจะ combo ยากนะครับคือเราต้อง คือยังไงเราก็ต้องฟันศัตรูอะประมาณอย่างน้อยสามทีนะครับหลังจากเราแช่ปุ๊บ เราแช่ปุ๊บสามเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ คือเราแช่เสร็จอะเราต้องตีศัตรูสามทีหนึ่งสองสามเห็นไหมพายุหมดแล้วก็ skill ไอเชี่ยกดผิดอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ คือสามดาบแบบอันที่เห็นผมพลาดไปบ่อยก็ไม่แปลกนะคือผมเล่นแต่ชิซุยหรือซุซุยอะ ในการลากค่าหัวนะอันอันนี้ผมใช้ประจำเอาเวนกูโดนแล้ว นะทำแบบนี้เออ นั่นแหละแล้วก็พายุขึ้นฟ้านะครับศัตรูตายแน่ๆถ้าเปิดร้านรีสอร์ทอันนี้อ่ะผมอาจจะไม่รอดเมื่อกี้ที่น้องมันทำเมื่อกี้นะ ผลท้ายหายไปแล้วโอเคช่างมัน ก็แบบยังยังไงอะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ คือสตาร์ศัตรูมันแบบ กากหรือ buff น้อยๆอย่างเงี้ย หรือ buff หรือเรา buff เยอะอะเราฟันสามทีอะ คือเราแช่เสร็จอะเราสามารถฟันมันเราสามารถฟันมันได้สามทีเว้ยทุกคนดู เดี๋ยวไอเรียมันออกแบบนึง ปั๊บหนึ่งสองสามเห็นไหมพายุหมดพอดีแล้วก็ skill C ซัดขึ้นมาเห็นไหมได้แล้ว มันมันทำให้เราสามารถตีฟรีได้ถึงสามทีนะ skill C กว่าจะหมดอะตีฟรีได้สามที What โอเค เรามาต่ออันที่โยรุกันดีกว่าอันดับสามที่ผมยกให้เป็น combo โยรุผมแทบไม่ได้เล่นเลย ลักเบรกเนี่ยนะอันนะหกร้อย mastery เหมือนกัน แต่ชิซุยยังไม่ได้หกร้อย mastery เลยโอเคเรามาหยิบตัวไก่ออกมา โอเคนะเหมือนเดิมนะครับทุกคน skill R แล้วก็กด V แล้วกดนี่แล้วก็ฟันหนึ่งสองแล้วก็ปาบแล้วก็ฟันปาบแล้วก็ชนตูมจบ อันนี้คือ combo Dark Break นะครับจะเป็นอย่างนี้นะเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ คือแบบ combo ไหนก็ได้อะดาบไหนก็ได้ที่ทำให้ศัตรูไม่เคลื่อนที่หรือขยับมากเกินไปเราสามารถ skill C ชนมันได้ เดี๋ยวผมลอง combo แบบ ไม่ไม่ฟันปกติดูว่าได้หรือเปล่า เพราะโยรุผมไม่เคยเอาไปล่าเลยล่าแต่อย่างอื่นนะ skill R ปุ๊บกด V แล้วกด C แล้วก็ลองฟันมั่วๆแล้วก็นี่ฟันแล้วก็ตามปุ๊บ มันสามารถจบได้เหมือนกันนะครับผม มันสามารถจบได้เหมือนกันถ้าเราใช้ Last Resort อ่ะมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นยิ่งตายยิ่งแรงเลือดน้อยหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิ่งมี buff ก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ โอเค Dark Blade จบไปนะ คืออันแบบคือผมสอนอาจจะสอนไม่ค่อยรู้เรื่องหรือแบบมันต้องฝึกเอาอ่ะ คือผมสอนแบบอาจจะสอนไม่ดีเหมือนไปบางคนนะ มันก็ต้องฝึกอ่ะ เพราะแบบบางคนดูคลิปผม บางคนก็ยังทำไม่ได้ก็ต้องฝึกเอา ต่อไปอันที่สี่นะอันนี้ผมแนะนำว่ามันอาจจะเป็นอันที่ดีสุดที่ผมใช้ล่าค่าหัว แม้ว่า mastery ยังไม่ตันแต่ผมว่ามันมันแรงแบบแรงเวอร์อะ มันฟันสามทีนะอันนี้มันต้องใช้ฟันสามทีผมว่ามันดีมากแต่ละผมอันนี้ผมใช้ล่ายันสิบล้านอะ จะแปดล้านยันสิบล้านผมใช้อันนี้นะ เพราะดาบมันไม่ใช่ฟันมัวๆฟันมัวๆซั่วๆเหมือนแบบตอดๆเหมือนในพวกสามดาบอะไรเงี้ย เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้ผมเอาเอเลี่ยนมันออกไปก่อนแป๊บนึงโอเค เหมือนเดิมครับกด R แล้วกด V ป้าบ กด V ป้าบแล้วฟันสามทีหนึ่งสองสองสามแล้วก็ฟันป้าบปูบ แตก เราต้องฟันอย่างน้อยสามทีนะครับ skill C มันแช่เราฟันฟรีได้สามทีโอเคเอาใหม่นะ skill แบบชิซุยมันผมว่ามันดีอย่างหนึ่งนะ แต่ผมว่ามันดีสุดๆก็แค่เป็นโยรุไม่ก็เซเบอร์แหละแต่ผมใช้เซเบอร์ดีกว่าสำหรับพวก งบไม่ค่อยมีนะ ใช้เซเบอร์ก็พอนะครับผมไม่ต้องลั่นคดไปแบบไปใช้ดาบสูงสูงอย่างโยรุก็ได้นะ เอาล่ะมาต่อกันดีกว่า กด R แล้วกด V ป้า ไม่โดนนี่หว่าลืมเอาไอเรื่องมันออก โอเคน่าจะเสร็จแล้วนะโอเคเรามาลองกันใหม่นะครับกด R แล้วกด V ป้าบ กด C นะครับป้าบฟันสามหนึ่งสองสามแล้วก็ฟันฟูบป้าบ และประกันว่า combo นี้สามารถจบได้ ภายใน combo เดียวสามารถฟันฟรีศัตรูได้สามทีโอเค งั้นเรามาต่อกันที่ Superhuman นะในกรณีที่ศัตรูใช้ chop หรือใช้อะไรอย่างนี้นะครับผม คือพวกค่าหัวเยอะนะผมก็เห็นแต่เล่นแต่สายแบบสายปืนอะไรอย่างนี้นะ คือผมก็จะเอาสายปืนมาเล่นด้วยแต่ผมไม่มี ไอ ดี ที่ใช้ปืนไงผมเล่นแต่สายดาบ ในกรณีศัตรูใช้ซูเปอร์ใช้นี่นะ ไอเจ้าช็อปหรือเผ่ามนุษย์นะ แบบเผ่ามนุษย์ปลาหรือเผ่ามนุษย์เงือกอะมันน่ารำคาญตรงที่มันใช้มนุษย์ปลาเงือกอะกับไอเผ่าเอ้ยไม่ใช่กับไอช็อปอะแม่งโคตรน่ารำคาญผมเชื่อว่าทุกคนเป็น คือเราจะข้ามมันยากมากโอเคเรามาสอนกันนะครับกด R แล้วกด V กด R แล้วกด C เอ้ยกด V แล้วกด C ปาบแล้วก็ต่อยปาบหนึ่งสองสามแล้วก็ชนต่อ ที่แรงๆไม่ใช่เพราะอะไรหรอก buff ผมเยอะ buff เขาน้อยสองจุดสี่เอง ก็มันก็ต้องลองดูอะแต่หลายคนมันถึกๆไงแล้วก็ต่อยวันฟรีถึงสามทีแล้วก็ skill C มันจะ skill C เสร็จ แนะนำว่าเราต้องหามุมที่ติดกำแพงนะเราจะได้ skill Z skill C ใส่ศัตรูให้ตายเร็วๆนะ โอเคเอาใหม่ โอเคเรามาต่อกันดีกว่าเมื่อกี้คอมผมค้างชั่วขณะนะ ก็สมมติศัตรูใช้ช็อปหรือใช้ ใช้ช็อปหรือใช้เผ่าปลานะ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำว่า เราใช้ดาบเสร็จอะเราต้องใช้ skill C skill Z อะจับเขาให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเป็นเผ่าปลา ห้าวิจำไว้ครับต้องห้าวินับไว้ห้าวิศัตรูอะ พวกเผ่าจะหมดภายในห้าวินะครับต้องจำไว้ว่าห้าวินี่สำคัญมากโอเคเอามา เริ่มแรกครับกด V ปาบ แล้วเริ่มไปกด C นะครับผม แล้วกดลาที่สอดแล้วก็ต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็ skill Z มันจะเป็นแบบนี้นะครับภายในห้าวิอันนี้ผมทำช้าๆนะครับถ้าทำเร็วๆมันจะแบบ ไปเลยนะครับผมโอเคผมทำเร็วๆให้ดูนะครับ โอเคอันนี้ผมจะมาทำแบบเร็วๆดูนะครับผม ก็จะสลับไปโอเค สามสองหนึ่งพร้อมปาบกด V กด V แล้วกด C นะครับแล้วก็ใช้ลาลิสอดแล้วก็ต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็ไปรัวปั๊บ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 แล้วก็ชนปาบ คือบางครั้งมันอาจจะว่าวได้นะครับเพราะว่าศัตรูใช้สอบ มันจะสู้ยากนะครับผมเชื่อเชื่อว่าหลายๆคนเป็น โอเคเพื่อนผมประหารชีวิตให้แหละ น้องดีไม่ใช่เพื่อน ก็ไม่เป็นไร ผมลองใหม่นะ คือถ้าศัตรูใช้ใช้สอบอ่ะมันจะสู้ยากนะ หลายๆคนก็เป็นอยู่แล้วแหละไอ้พวกใช้สอบอ่ะมันน่ารังเกียจนะ แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนใช้นะถ้าเป็น เอฟ ซี ผม <laughs> ไม่เป็นไรหรอก แม้ว่าเขาจะด่าคุณว่าขยะแต่คุณก็ต้องก้าวข้ามไป เอาละเอามาเริ่ม กด R แล้วกด V แล้วก็ skill C แล้วก็พายุหนึ่งสองสามแล้วก็ชนปั๊บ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  บางครั้งมันก็จบได้นะบางครั้งก็จบไม่ได้ผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไร เห็นมันต่อยเร็วๆอย่างนี้นะแต่ damage ที่มันเข้ามามันมันไม่ได้แบบเข้ามาเร็วเหมือนที่ที่หมัดเราต่อยนะครับผม ตามนั้น ถ้าศัตรูมีของอ่ะมันทำให้ศัตรูถึกแต่ถ้าศัตรูไม่ได้ใช้ของอะไรอย่างเงี้ยศัตรูมันจะกระโปกกระจอกง่อยๆอ่อนดอยนะครับผม โอเค คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ เออ ส่วน The best The best combo ผมขอยก ผมขอยกให้เป็นโยรุกับเซเบอร์นะครับ สายฟรีแนะนำให้เป็นโยรุ เอ้ย สายโย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว สายฟรีแนะนำให้เป็นเซเบอร์นะครับผม ส่วนสายเติมแนะนำให้เป็นโยรุนะครับ หรือใครจะเล่นทั้งสองอันก็ได้ แต่แนะนำว่าเป็นเซเบอร์นะครับสายสายฟรีอ่ะ เคนแตกมันจะแรงนะครับ โยรุเอาเวลาแบบบนฟ้าบนดินบนอากาศบนได้หมดทุกอย่างนะครับผม ระยะมันไกลนะ ก็พวกแบบ สามดาบอย่างนี้ก็แบบถ้าคุณมีเวลาเล่นเกมนี้นานเกินไปคุณก็สามารถเอามาเล่นได้ ส่วนชิซุยอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ว่าใครจะใช้อะไรอย่างนี้แต่ผมชอบชิซุยมากกว่าว่าดาบมันเท่นะครับผมไม่ใช่เพราะอะไรหรอก โอเคคลิปนี้อาจจะมีแค่นี้แหละ ถ้าคลิปนี้ถึงสิบกว่าไลค์อาจจะทำสอง combo แบบ trick การสอน combo แบบอันอื่นนะแบบ สามดาบยังไง combo กับอะไรหรือแบบ combo กับอันไหนผลไหนโหดสุดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด sub แล้วกดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆที่อยู่ใน clan ทุกคนรู้ด้วยนะครับผม ส่วนใครอาจจะหาว่าผมอาจจะกระจอกง่อยๆหรืออ่อนดอยก็แล้วแต่คุณนะว่าผมอาจจะไม่ได้เก่งแบบ เวอร์วังแบบบนฟ้าอะไรอย่างนี้นะ ก็จะบนพื้นอะเข้าใจว่าเออ ค่าหัวเยอะไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เคยตายนะ ผมก็เคยตายแหละบ๊ายบายครับทุกคนแล้วคนดูนะครับ